เป็นสถุปพุทธปรินิพพานที่สารวโนทยาน หลังจากพระองค์ได้ปรินิพพาน ตรงนี้ก็พระสงฆ์ก็ไม่ได้หนีไปไหน ก็ต่างพากันรีบเร่ง สร้างบารมี สร้างบุญกุศล นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนา จนได้สำเร็จคุณธรรมเป็นโสดาบัน สกิทาคา อนาคา หรือพระอรหันต์ ในบริเวณสถานที่ตรงนี้ ก็จึงเป็นวัดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาต่อมาก็มีพระสงฆ์จำนวนมากที่มา <coughs> ปฏิบัติมา เรียกว่าอยู่ในสถานที่นี้ก็เป็นวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานก็ยังได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่ตรงนี้นะครับ นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ 235 พระเจ้าโศกมหาราชก็มาสร้างสถูปที่ให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุไปรวมไว้ที่กูฏคามป่ามหาวัน แล้วก็ได้แบ่งออกไปตามที่สถูปต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้บูชาสักการะ ฉะนั้นสถูปที่พระเจ้าโศกมหาราชได้สร้างก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ทุกที่ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็เราก็ได้มาบูชาสักการะ ก็ถือว่าเป็นบุญของเราที่พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เกิดมาเพื่อมนุษย์โดยแท้นะครับ แล้วก็หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานก็ยังมีพระสงฆ์ที่เป็นอรหันตสาวก แล้วก็หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้ว 3 เดือนก็ได้ทำสังคายนานะครับ หลังจากนั้น 100 ปีก็ทำสังคายนาครั้งที่ 2 ครับ ครั้งแรกก็ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาบนภูเขาเวภาระ มีพระมหากัสสปะเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีพระอานนท์ศาสนาพระสูตร มีบาลีศาสนาพระวินัย แล้วก็หลังจากนั้นมามีพระเจ้าชาตกุมารให้การสนับสนุนครับ มีพระอรหันต์อยู่ 500 ร่วมกันทำอยู่ 8 เดือนจึงสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ก็ที่วัดทรายขาวที่ไพศาลี หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้ว 100 ปีครับ มีพระเจ้าโอกาสสุกราชในการสนับสนุน มีพระสัพพภาคีให้การเป็นประธานครับ ก็ทำอยู่ 9 เดือนครับ ส่วนครั้งที่ 3 ก็หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้ว 235 ก็มีพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ก็มีพระเจ้าโศกมหาราชให้การสนับสนุน แล้วก็ทำอยู่ 10 เดือนจึงได้สำเร็จ จากนั้นพระเจ้าโศกมหาราชก็จึงได้นำพระธรรมทูต สมณทูตออกไปเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งหมด 9 สายครับ ก็สายที่ 8 ก็ขึ้นสุวรรณภูมิ ก็ขึ้นที่ ทางพม่าก็ขึ้นที่เมืองเทิมแล้วก็มาสร้างเมืองพุกามประเทศไทยก็บอกขึ้นที่ราชบุรีมาสร้าง วัดปฐมเจดีย์ นั้นก็ถือว่า เราก็ได้รับ พุทธศาสนาที่เป็น original ที่มาตั้งแต่ของเดิมเราก็ยังได้รักษามาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเราก็ได้โชคดีเราก็ยังได้ รับพระบรมสารีริกธาตุไปที่ในพ.ศ. 2400 กว่าๆที่ทางรัฐบาลเอามอบให้ ประเทศไทยโดยมี <coughs> พญายมราชปั้นสุขุม ปั้นนะครับได้มารับแล้วก็ได้นำไปไว้ที่ วัดสะเกษที่วัดภูเขาทอง นั้นถ้าใครมีโอกาสก็ไปที่วัดสะเกษไปบูชาสักการะ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นของแท้ original ที่นำไปจาก ที่กรุงกบิลพัสที่เมืองกุสิที่เมือง อินเดียนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราได้ รับแล้วก็ในสิ่งสำคัญคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นของแท้ นั่นก็ถือว่าทุกท่านแล้วก็เป็นคนที่โชคดี เกิดเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนาแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เป็นว่าเป็นบุญเป็นบุญที่ หายากฉะนั้นเราก็ให้ความตั้งใจ ทำสิ่งที่เราได้รับมารักษาสิ่งที่รับมาให้มันมั่นคงแล้วก็ บอกต่อๆแก่ลูกแก่หลานให้เขา ทำในสิ่งที่ดีปฏิบัติดีก็จะเป็นผลดีต่อตระกูลเราต่อประเทศชาตินี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ